ผู้กำกับก่อนเลยนะคะถามถึงซีรีส์เรื่องนี้ค่ะแบบว่าต้องการนำเสนอ เรื่องอะไร
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวฮะเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ จ้างครอบครัวปลอมๆเพื่อกลับไปเยี่ยมครอบครัวจริงๆของเขานะครับก็เหมือนกับ
อืม
ไปแก้ปมในอดีตของเขานั่นแหละ
ค่ะอย่างเรื่องราวที่เรา เห็นมันเหมือนกับว่ามันต้องมีการสืบเสาะค้นหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงไหนบ้างคะ
คือผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่พูดเรื่องเกี่ยวกับประเด็นครอบครัวอย่างตรงไปตรงมาเลยนะฮะว่าแบบมันตั้งคำถามกับคำว่าคุณคิดว่าครอบครัวของคุณเนี่ยความหมายมันคืออะไรนะครับคำว่าครอบครัวจริงคำว่าครอบครัวปลอมแต่ละคนเนี่ยความผูกพันแบบเนี้ยแบบไหนเรานับว่าคนคนนั้นเป็นคนในครอบครัวของเราครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าบรรยากาศในเรื่องเนี่ยนะคะมันก็ต้องย้อนไปในยุค
ครับ
90 ด้วยไหมคะ
ใช่ครับคือว่าอย่างคือไอ้ตนโดยตัว concept ของการไปจ้างคนมาปลอมตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันน่ะมันโดนจับได้ง่ายๆเลยแหละเพราะว่าไม่ว่าจะอินเทอร์เน็ตเองนะครับ
ค่ะ
Facebook เรา search Google เราก็อาจจะเจอได้แล้วว่าใครเป็นใครแต่ว่าพอเป็นย้อนอดีตไปในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ทำงานเนี่ยฮะผมรู้สึกว่าการหาตัวตนใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้แล้วมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้โดนจับได้ง่ายๆ
อย่าง part เรานำเสนอแบบเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วแต่ว่า
ก็
part ดราม่าก็คือเห็นว่าแบบดราม่า
ก็เข้มข้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
สุดๆเลย
คือพอมันเป็นเรื่องครอบครัวนะผมว่าจริงๆทุกครอบครัวน่าจะมีรอยแผล อยู่บ้างนะครับผมเชื่อว่าทุกครอบครัวมีนะฮะเพียงแต่ว่ามันจะเยอะจะน้อยจะเล็กจะใหญ่แค่ไหนแต่คราวนี้เราจะแก้หรือรักษาบาดแผลเหล่านั้นอย่างไรมากกว่ามันก็เลยเป็นเรื่องราวที่กลายเป็นเรื่องนี้ฮะซึ่งผมว่าดราม่าไหมผมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นที่ คนจะรู้สึกกับเรื่องราวเหล่านี้ได้ครับ
ค่ะอ่ะจุดเริ่มต้นคือจากพี่ปีเตอร์เลยไหมคะเรื่องนี้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นจากพี่เลยไหมคะ
ผมไหมเหรอ ก็ใช่ก็มีส่วนอ่ะผมพาทุกคนเดินทางไปกับผมแหละแต่ว่าระหว่างทางทุกคนก็จะ
อืม
ค้นพบบางส่วนของตัวเองมั้ง
อืมค่ะ อ่ะพี่ฝนค่ะยังไงบ้างคะเราในเรื่องนี้เดี๋ยวคุณพี่ฝนขยับ
ตามตามตามเขาไป
เขาหลอก
ตามเขาไปค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็อยากจะมีครอบครัวเหมือนกันนะคะก็เลยแบบตัดสินใจตามเขาไปจริงๆก็
อืม
คงเหงาแหละ
อืม อย่าง part เราแบบว่า ยากง่ายไงบ้างสำหรับในการนำเสนอ ในบทบาทของเรา
ยากง่ายยากนะเพราะว่า มัน ตัวเนี้ยมันเหมือนมันจะมีความแบบ มีความอ่อน
อืม
มีความอ่อนไหวอยู่ข้างในแต่ว่าคนไม่เห็น
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ ถ่ายทอดออกมายังไงให้แบบให้มันรู้สึกได้
อืม
นั่นหมายความว่ามันยากกว่าที่ผ่านมาไหมพี่
ยากค่ะเพราะพี่ไม่เคยรับบทแบบนี้เลยแล้วมันไม่ใช่ตัวพี่เลยมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ เราจะต้องเล่นยังไงให้แบบสื่อให้คนดูเขาแบบเข้าใจในสิ่งที่แบบที่เราอยากจะสื่อ
เป็นด้วยบทไหมคะถึงแบบยอมใจอ่อนเล่นไม่ได้เล่นนานแล้ว
จริงๆคือหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบอะค่ะพี่ต้นด้วย
ค่ะ
Netflix ด้วย
อืม
แล้วก็ไม่เคยได้เล่นแบบซีรีส์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการ
อืม
เหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ท้าทายขึ้นก็เลยกระโดดลงไปเลย
อย่างเรื่องนี้มีการปรึกษาพี่ต้นเองไหมคะว่าแบบจะต้องเล่นยังไงบ้างแสดงแบบ
ปรึกษาตลอด
<laughs>
ปรึกษาตลอดค่ะปรึกษาตลอด
ค่ะ แต่เขาทางผู้กำกับเองก็ไม่ได้แบบว่าเครียดมากนะ
ใช่พี่ต้นใจดีใจดีจนแบบบางทีเราแบบเกรงใจอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็แบบเฮ้ยเราเล่นไปเป็นยังไงอะไรบ้างโอเคไหมเออดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้นก็เล่นมาเลยเล่นมาเลยแล้วพี่ต้นก็จะแบบพี่ขอแบบนี้เผื่อไว้นะ
ดีหรือยัง
แบบที่หนึ่งแบบที่สองแบบที่สามอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
อ่า
สนุกดีค่ะ
ค่ะ
ผมว่าเป็นการทำงานร่วมกันมากกว่าคือตั้งแต่แรกจริงๆแล้วอย่างที่พอเราเริ่มที่จะทำงานนะครับเรามีเวิร์กช็อปเยอะมากนะเอาจริงๆ
ค่ะ
ใช่
ได้ลองเล่นได้ลองตั้งแต่แบบเวิร์กช็อปเลยว่าถ้าเล่นวิธีนี้เป็นยังไงพูดแบบนี้เป็นยังไงรู้สึกแบบไหนอะไรเงี้ยจน ไปถึงหน้ากองเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังตรงไหนมันน่าทดลองหรือว่ามันรู้สึกว่าเออลองทำแบบนี้แล้วมันจะเกิดความรู้สึกอะไรเนี่ยมันก็ผมก็จะเปิดโอกาสให้นักแสดงได้ลองเล่น
มันคือเวลาที่เราเวิร์กช็อปอะเรารู้สึกว่าเราได้อีกอย่างหนึ่ง
อืม
แต่พอวันที่เราไปเล่น มันก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม ก็เรียนรู้ตลอดเวลา
เรียนรู้ตลอดเวลาใช่
อ่ะ เจเจบ้างค่ะเป็นไงคะกับบทเก๊ก มันเก๊กสมชื่อไหมในเรื่องนี้หรือไง
ก็
เดี๋ยวเดินหน้านิดนึงนะคะ
เก๊ก ก็ค่อนข้างเก๊กสมชื่อครับสนุกดีครับด้วยความที่เก๊ก มันจะเป็นตัวละครที่มันค่อนข้าง เลื้อยเลื้อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เลนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เลื้อยเลื้อยอะ
เรื่อยๆลื่นไหล
แบบว่า เออลื่นไหล
อา
เออมันก็เลยแบบมันเลยให้ได้ทดลองเล่นอะไรได้เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วด้วยความที่ตัวเก๊กอะถ้า comedy มันก็จะ comedy สุดเลยถ้ามันดราม่ามันก็จะดราม่าสุดเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าบทตัวละครเก๊กอะมันสนุกในการที่ได้เล่นดีครับ
เอออย่าง comedy เหมือนเราไม่ค่อยได้ เห็นเหมือนคนไม่ค่อยเห็นเจเจตรงนี้ไหมคะเราเป็นไงบ้างพอเราได้เห็นตัวเอง
อ๋อใช่ใช่ ก็ ก็ไม่รู้ต้องถาม
<laughs> คืออย่างนี้ตอนแรกผมเห็นเขียนบทเก๊กอะครับ
ค่ะ
อืม
ผมนึกถึงเจเลย
อ๋อ
เออเป็นคนที่แบบผมเห็นคนแรกเลยว่าเฮ้ยผมอยากได้ เจนะเพราะว่า
อืม
ผมว่าเขาเป็นพระเอกที่ ไม่ได้พระเอกจ๋าๆมากๆเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนเราที่สนุกคนหนึ่งแล้วพอเวลาเราเห็นบุคลิกของเขาครับอาจจะเห็นเขาเล่นมาหลากหลายแบบแต่ว่าพอมาถึงจุดเนี้ยผมรู้สึกว่าผมพยายามผลักดันให้เขาเรียกว่าผลักดันนะพยายามจะบอกว่าเฮ้ยเจ
อืม
บุคลิกแบบเนี้ยตัวละครตัวนี้มันต้องทะเลนมันต้องน่ารักมันต้องอย่างเงี้ยพยายามไปให้สุด
อืม
เวลาไปถึงก็แบบพอเวลาเขาเล่นเขาจะกังวลว่าแค่นี้ตลกตลกไปเปล่าพี่อะไรเงี้ยบอก
เออ
ไม่มีตลกไปมีแต่ตลกดี
อ่า
มันต้องกล้าทำมันต้องกล้าลองอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าแล้วพอสุดท้ายผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครเก๊กที่แบบที่น่ารักมากๆครับ
อืมอ่ะอย่างน้องพิมมี่ใช่ไหมคะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้พิมรับบทเป็นบุ้งค่ะ ซึ่งก็เป็น challenge พอสมควร เพราะเป็น บทแรกละกันที่ได้เล่นเป็นนักแสดงนำอะค่ะแล้วก็ได้เล่นกับ
อืม แสดง
ทั้งนักแสดงทั้ง
นี่
4 คน 3 คนนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรุ่นใหญ่ของคนผู้กำกับพี่ต้นนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าทุกคนสนับสนุนมากทุกคนกอง แล้วก็ทุกคน nice มาก แล้วก็คอยช่วยเหลือกันตลอดนะคะ
เออมีแบบว่าขอคำปรึกษาใครเป็นพิเศษ
ตลอดเวลาเลยค่ะ <laughs> หันไปถามเจตลอดเลยโอเคป่ะ
เออ
หรือว่าคนนี้เขาต้องช่วยเรื่อง blocking เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะเหมือนกันเลย
เออ
ซึ่งก็ดีใจค่ะที่เหมือนแบบมีคนที่คอยช่วยเหลือเรา
กดดันไหมคะปิมมี่
กดดันค่ะ แต่รู้สึกว่ากดดันตัวเองมากกว่าคนอื่น กดดันปิมนะคะ เพราะว่าปิมก็อยากทำให้งานนี้มันออกมาดี แล้วก็ character บุ้งบทเขาค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรนะคะ มันก็เลยเป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ของปิมละกัน
อย่างภาพที่บอกว่าบรรยากาศภายในเรื่องเนาะมันเป็นยุค 90 งี้มันจะมีกิมมิคของภาษาไหมคะหรือว่าลักษณะบุคลิกของตัวละครที่มันต่างกับยุคปัจจุบันของเรา
ในยุคนั้น
มีค่ะหนูต้องพูด <laughs> หนูต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ไม่ชัดค่ะ
อ๋อมันเป็นยุคที่แบบว่ามันดูแบบไม่ค่อยชัดงี้เหรอ่
ใช แล้วก็ภาษาไทยด้วย ซึ่งมันก็ดีนะทำดีใช่ปะ
คือ
ดีไหมคะ
อย่างนี้ครับปริมเขาเป็นนักเรียนนอกเลยล่ะว่าง่ายๆนะครับแบบหมายว่าพื้นฐานเขาเป็นคนที่เหมือนกับทั้งภาษาอังกฤษก็คือแบบ
ค่ะ
fluent อะ
อา
native สำเนียงนู่นนี่แต่ภาษาไทยเนี่ยเรียกว่าพูดไม่ชัดดีกว่า
อืม
มันคือมันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่แบบเหมือนกับว่าเรื่องภาษามันเลยกลายเป็นประเด็นหนึ่งจริงๆสำหรับตัวละครว่าไอ้บุ้งมันเป็นมนุษย์ธรรมดาฮะเป็นคนคนหนึ่งเป็นเหมือนกับคนไทยคนหนึ่งนักเรียนยุคสมัยนั้นก็คือหนึ่ง
ค่ะ
สำเนียงภาษาอังกฤษก็ไม่น่าจะ fluent แบบนั้น
อืม
หมายถึงมันมาเองอะเขาคงไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าปริมต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ไม่ชัดนะ
ค่ะ
ซึ่งมันยากนะครับ
เป็นสำเนียงไทย
คือมันต้องสำเนียงอังกฤษที่เป็นไทยอะหมายถึงว่าเช่นสมมุติ
เออ
อะไรนะแลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้
ชื่อหนังชื่อหนัง
ชื่อหนังชื่อหนัง
Analog Squad
อะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ย Analog Squad
Basic Instinct
Basic Instinct
อา
สมมุติว่าถ้าพูดคำนี้เป็นภาษาปกติการพูด
Basic Instinct
ถ้าพูดในหนัง
Basic Instinct
แล้วคือคนไทยก็เข้าใจง่ายด้วย
accent อะไรอย่างงี้
คือหมายถึงว่ามันเป็นเหมือน character ของตัวละครจริงๆที่มันควรจะพูดแบบนี้แล้วก็
อืม
ภาษาไทยก็เช่นกันครับคือพอยิ่งเขาพูดไม่ชัดอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องพูดชัดว่ะตัวนี้มันพูดไม่ชัดไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องฝึกทั้งสองภาษาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย
แล้วนอกเหนือจากภาษาไทยภาษาอังกฤษมีภาษาถิ่นลงไปด้วยไหมคะเรื่องนี้
ภาษา
ภาษานะคะ
ภาษาถิ่นมีครับภาษาใต้
ภาษาถิ่นภาษาใต้อ๋อ
ภาษาใต้ภาษาใต้ก็มีคือเรื่องมันเกิดขึ้นที่พังงาครับตัวละครบางตัวก็จะพูดภาษาใต้บ้างตัวละครที่เราไปเจอนะฮะหมายถึงว่าที่ตัวละคร
หลักๆสถานที่เราไปถ่ายผู้กำกับเราไปถ่ายที่ไหนบ้าง
ที่หลักๆเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พังงาครับ
อ๋อ
พังงานะครับแล้วก็เราถ่ายที่ตัวทั้งจังหวัดพังงาคือทั้งในตัวเมืองนะครับแต่หลักๆคือที่ตะกั่วป่าเพราะว่าตะกั่วป่าเนี่ยมีเมืองเก่า เป็นช่วงเหมือนกับตึกเก่าเงี้ยซึ่งมันสามารถที่คุมบรรยากาศของหนังให้มันอยู่ในยุคสมัยที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็ผมว่าพังงาเป็นจังหวัดที่น่ารักมากนะฮะแล้วก็บรรยากาศสวยงามถนนสวยงามภูเขาทะเล
เดี๋ยวใครเป็นตัวแทนฝากดีกว่าค่ะเราจะได้ติดตามหรือว่ารู้บทสรุปกันเมื่อไหร่คะสำหรับเรื่องนี้
ฝากบ้างไหม พี่เจฝากอ่ะ
เอาคนละสั้นๆนะเจเจสั้นๆก็ได้พี่ต้น
พี่เจฝากบ้างไหมเจอ่ะ
ครับ ขอฝากซีรีส์นะครับ Analog Squad นะครับผมก็จะฉายวันที่ 7 นี้แล้วนะครับ ที่ Netflix เท่านั้นนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากดูกันเยอะๆนะครับผม สามารถดูได้กี่ประเทศนะ
ร้อยกว่า190ประเทศค่ะ
ครับผมทั่วโลกนะครับฝากเลยครับ
ฝากเป็นภาษาสเปนดิ
Hola.
เอ้ย
อ้าวทั่วโลกนะ
ทั่วโลกครับฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
มาตับไหนนะ
บอกให้ฝึก
ได้ค่ะ
เป็นเรื่องของ
สับก่อนสับก่อน
เป็นเรื่องของมุกทางมุกไง
มีเดี๋ยวพัก